Cooking Singer สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูบิ๊กอีกแล้วนะครับ ในรายการ Cooking Singer ครับผม คุณหมูเตรียมวัตถุดิบลับอะไรมาโอเค
นี่ครับ
พร้อมแล้วลงหม้อเลยฮะ
อร่อยมากนะครับก็ขอธูปเทียนมานิดนึงไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่อะ
หมูก็มูซูแล้วกัน
อ๋อเหรอ
Special Freelance ลองเติบโตดู
ครับ
เรียกพี่ได้ไหมไม่ใช่
โอ้โห
โอ้คนถูกทิ้งเป็นเพลงเดียวที่เป็นเรื่องจริงโดนทิ้ง
เอาเป็น อิน
ยอดเยี่ยมเลยเพื่อน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูบิ๊กอีกแล้วนะครับ ในรายการ Cooking Singer ครับผม วันนี้นะครับก็หลาย ๆ คนอาจจะอยากรู้มากเลยนะครับว่าแขกรับเชิญเราเป็นใคร แน่นอนที่สุดก็ต้องเป็นศิลปินในยุค 90 นะครับ อยากรู้ไหมครับว่าเป็นใคร จริง ๆ แล้วเป็นคนที่หลายคนต้องรู้จักเพลงเขาแน่นอน ดังมาก ๆ เลยนะครับในยุค 90 แต่จริง ๆ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีเพลงที่ดังอยู่ด้วยนะครับพบกับเขาเลยนะครับ พี่หมูมูซูครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบได้คบได้พบกับเวลาจากต่อให้ทำมาดีแค่ไหนมันก็ต้องเจ็บ
สวัสดีครับพี่หมูครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่เราไม่ได้เจอกันนานอีกแล้วนะฮะ
ครับ สวัสดีครับพี่ โอ้ ใช่ครับพี่นานมากแล้วเราสดสดกันเลยใช่ไหมฮะรายการแบบว่าผมนึกว่าจะตัดไปอีกทีแล้วเดี๋ยวพี่หมูค่อยเข้าฉากนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่มีเลยฮะยาวกันเลยทีเดียวเล่าถึงปัจจุบันนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่ ปัจจุบันก็สบายดีก็ยังทำเพลงอยู่นะครับยังทำ
ครับ ครับผม
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเพลงไปเล่นคอนเสิร์ต
อืม อ่า
แต่งเนื้อร้องทำนองบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ต่างๆนานา
ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับว่าอดีตทำอะไรยังไงมาบ้างเลยนะครับ
ครับพี่บิ๊ก
แต่ว่าตอนนี้คร่าวๆกันเลยว่าคุณหมูเตรียมวัตถุดิบลับอะไรมา
นี่ครับนี่ครั่บนี่ครับ
นี ฮะ
เนื้อตัวเองไม่ใช่
เนื้อไอ้ อ่ะให้พี่หมูไปหยิบ
นี่มีนี่ฮะเอาผมเอานี่มาด้วยฮะวัตถุดิบวันนี้ก็คือ
วัตถุดิบลับมาก่อน ฮะ
เต้าหู้ครับ
ฮะ
เต้าหู้ครับเต้าหู้ครับ
อันนี้นะฮะ วัตถุดิบเลยครับ
เป็นเต้าหู้
คือหมายถึงน้องชื่อเต้าหู้เหรอครับ
ยังไงใช่ครับน้องชื่อเต้าหู้
อ๋อ
จะเสียเวลาทำไมไม่รู้
โอ้น่ารักมากน่ารักมากครับผม
<laughs> พอดี ติดมาด้วยนะครับ
งั้นโอเคพร้อมแล้วลงหม้อเลยฮะ
อร่อยมากนะครับเพราะชาวเกาหลีก็นิยมกันมากนะครับไอ้
<laughs>
หม้อเลยหรือเปล่าไม่ได้ได้ลงได้ไหม
ไม่เป็นไรครับกินกันเองครับผม
<laughs> เราเอางี้เลยนะฮะไม่ได้ไม่ได้นะลูก
แหม่น่ารักจริงเอาเฉลยจริงๆดีกว่าวัตถุดิบลับ
เบคอนเบคอน
เบคอนเหรอครับนี่เลยฮะเอามาเลยนี่ได้เลยครับผมทำไมพี่หมูถึงเลือกเบคอนมาครับวันนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมอ๋อนี่เลย จริงๆผมคิดว่าเป็นวัตถุดิบที่ง่ายต่อการทำอะไรหลายอย่างคือเบคอนมันเป็นวัตถุดิบขี้โกงชนิดหนึ่งที่มันอร่อยมากๆเลยอ่ะ
ฮะ มันอร่อยด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เนาะชอบมากเลยเวลาที่เรา
แล้วมา mix อย่างเช่นเบคอนผัดกะเพราอะไรเงี้ยนะพี่มา mix แบบไทยๆนี่สุดยอดนะ
มัน mix ได้ทุกอย่าง นะ มันทำได้ทุกอย่างแล้ววันนี้พอทราบไหมครับว่าเดี๋ยวคุณจะทำอะไรให้กินฮะ
ไม่รู้เลยครับเดาไม่ออกคือที่กล้าพูดว่าเบคอนผัดกะเพราเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าพี่บิ๊กอาจจะไม่ทำ basic ขนาดนี้
จริงไม่อย่างที่หมูพูดเลยคือมันทำได้หลากหลายมากเราก็เลยนึกเมนูไม่ค่อยออกกัน
ครับ
แต่เราก็นึกออกอันหนึ่งไม่เคยเห็นใครทำนะเนี้ย
อะไรพี่ อะไรครับ
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนาะไปดูวัตถุดิบกันก่อนครับผมว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> วัตถุดิบของพี่บิ๊กใช่ไหม
ครับใช่ครับวัตถุดิบเสริมวัตถุดิบเสริม
โอเค โอเคโอเคขอทูบเทียนนะผมไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
<laughs> เก็บเต้าหู้อะลูก
โอเค เอาเต้าหู้ไปพักก่อนนะลูก
หมูมาแล้วแบบน่าโอ้โหกลัวเลยนึกว่าต้องแบบว่า
ดูแบบ
ไหว้ใครหรือเปล่าไม่ใช่
ดูน้อยมากเลยเนาะมีแค่ข้าวถั่วกระเทียมแค่นี้ฮะโอ้ยน้อยมากเลยอ่ะน้อยไปหรือเปล่า
อ่า ข้าวสารใช่ไหมพี่
ข้าวสารดิบครับผมใช่ข้าวสารก็ดิบไปแล้วใช่แค่นี้เองแล้วก็เบคอนครับแล้วก็เครื่องปรุงครับแค่นั้นเอง
ยอดเยี่ยมเลย แล้วมันจะทำอะไรได้ แล้วมันจะทำอะไรได้ฮะ
นะ จริงๆผมตั้งใจก็คือทำเป็นข้าวอบเบคอนจริงๆครับไม่รู้มีคนทำหรือยังนะแต่ว่าเราคิดถึงข้าวมันไก่
ผมเคยได้ยินแต่ข้าวอบเผือกนะชาวจีน อ๋อ
ตอนข้าวมันไก่เขาก็ใช้น้ำจากการต้มไก่ใช่ไหมเอามาหุงข้าวใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับ
อันนี้เราใช้นี่ฮะ น้ำมันจาก
อ๋อพี่จะแบบว่าใส่แบบให้มันละลายย้อยๆออกมาแล้วเป็นน้ำ
เบคอน แล้วเอามาหุงข้าว
ผสมกับน้ำซุปแล้วก็หุงข้าวไปเลย
อะไรประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็น่าสนใจนะทีแรกผมนึกว่าจะเอาไปคลุกเฉยๆ
ลองเลยไหม
ใช่แต่ก่อนอื่นผมว่า
<laughs> ครับ
เราเอานี่ไปล้างก่อนไหม
อ๋อ เดี๋ยวเราล้างให้เราล้างให้ เดี๋ยวระหว่างเราล้างนะเราถามไปด้วยก็คือว่า
ครับ
ย้อนกลับไปตั้งแต่แรกเลยครับหมูเข้าวงการยังไงจริงๆเราเจอกันยังไงก่อนดีกว่าอะเราเจอกันยังไง
ครับ พี่บิ๊กอะผมจำ
เราอยู่บริษัทติดกัน
ใช่ตอนนั้นผมอยู่ที่ Gen X Academy ซึ่งไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะเขาเรียกอะไรเป็น Special Freelance ก็คือเป็น
ครับ
Special Freelance General อะไรก็ตามก็คือจริงๆแล้วเป็นลูกศิษย์พี่ปุ้มโดยที่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์แบบที่สมัครเข้าไปเรียนด้วยเหมือนเป็น
อื ม
ไปหาพี่ปุ้มด้วยความเป็นส่วนตัวแบบเสาะหาเหมือนเด็กสมัยก่อนอ่ะ
ครับ
คืออยากจะได้อาจารย์คนหนึ่งที่ชี้นำทางเราว่า
อืม walk in เข้าไปเลย
เราจะไปยังไง
ครับ
แต่ติดต่อกว่าจะได้นี่แบบเป็นเดือนเป็นอะไรอย่างนี้เลยครับกว่าจะได้เจอแกแล้วก็โอเคจะพลัดจะผลูเวลาผ่านมาหลายปีเจอพี่ปุ้มอีกครั้งห่างกันไปแล้วเจอพี่แกอีกครั้งปรากฏว่าแกก็เรียกไปที่
อืมโอ้ฮะ
Gen X Academy ซึ่งมีโปรเจกต์หนึ่งชื่อ Experiment 1
ผมทันอันนั้นผมทัน
Experiment 1 มันก็คือต้นกำเนิดเพลงเข้ากันไม่ได้นี่แหละอันนั้นก็เป็นอัลบั้มนักเรียนที่พี่ปุ้มบอกว่าหมูลองมาเป็น
ครับ
Lyric Producer หน่อยผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
อืม ครับ
พี่ปุ้มก็สอน Lyric Producer ก็คือคุณก็คุมเนื้อทั้งหมดอะ
อืม
ลองดูลองเติบโตดู
ครับ
เนื้อเพลงของใครแบบมีข้อบกพร่องหรือขาดตกบกพร่องนิดๆหน่อยๆช่วยเสริมช่วยเติมแต่งแต่
อันนี้ผม ครับ
เป็นการช่วยกันแนะนำให้ความรู้แก่กันและกันในหน้าที่นั้นนะก็คุมเนื้อร้องทั้งหมด
อืม ก็ยิ่งใหญ่อยู่นะตอนนั้นนะ
โชว์ดูดีไม่ผมไม่เคยผมไม่รู้จักด้วยหน้าที่นี้
นะดูดีอ่ะ ครับผมเพราะว่าอัลบั้มนั้นเป็นอัลบั้มพิเศษ
ใช่แล้วบริษัทที่ผมไปทำงานอันนั้นน่ะงานชิ้นเนี่ยข้างๆมันมีอีกบริษัทหนึ่ง
ฮะ ครับ นั่นแหละฮะบริษัทนั้นแหละ
<laughs> ชื่อ
Kaufman Record
พี่บิ๊กอยู่แถวนั้นแล้วก็เจอกัน
Kaufman เนี่ยโดยตรงก็คือเป็นบริษัทที่ผลิตเพลงฮะ
ครับ
มีศิลปินมีสังกัดอย่างเงี้ยเป็นค่ายเพลงแล้วกันแล้วก็
ครับ
Gen X จริงๆก็คือเป็น โรงเรียนแล้วกันเนาะโรงเรียนสอนพวกเกี่ยวกับพวก music technology ณสมัยตอนนั้นแต่ว่าก็มีเขาเรียกอะไรคลาสที่สอนการเป็นนักแต่งเพลงด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็
แล้วก็มีผลงานออกมาด้วย
ใช่อันนั้น
ครับผม
เป็นแบบว่าให้นักเรียนได้ทำงานผลงานจริงๆเหมือนที่ในตลาดเขาทำกันอ่ะสอนให้รู้ว่าเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยทั่วไปก็เหมือน
ครับ
thesis นะพี่นะ
ใช่ใช่ฮะ
thesis หรือว่าก็คือเป็นโปรเจกต์ที่จบแต่ว่าเขาก็เซอร์ไพรส์นักเรียนด้วยกันเฮ้ยคุณได้ทำงานจริงๆเลยนะ
งานจบงานจบ ครับ อ่า
เพื่อที่ออกมาขายจริงๆเลยเนี่ยวิธีการทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งแต่ต้นน้ำผลิตในห้องอัดจนวิธีขายอะไรอย่างเงี้ยสอนกระทั่งธุรกิจดนตรีเลย
ครับ อืม อืมครับ
ถึงอันนี้ย้อนกลับไปกี่ปีนะพี่20กว่าปีถึง
จะพูดดังเกือบหล่นนะไหมเนี่ย
20กว่าปีซึ่งผมถือว่าทันสมัยมากนะตอนนั้นเนาะ
อืมใช่ครับจริงๆเหมือนเพลงพี่หมูเนี่ยเป็นเพลงแรกๆเนาะในเมืองไทยที่มันเป็น R&B แบบ
ครับพี่
R&B จริงๆอ่ะ
ครับ
คือจริงๆหมูชอบสไตล์ R&B หรือเปล่าแล้วก็ตอนนั้นมันยังไม่ค่อยแบบฮิตเท่าไหร่นะสไตล์ R&B เงี้ยครับ
ครับ
ทำไมถึงแบบเลือกเพลงที่เป็นสไตล์นั้นครับ
จริงๆแล้วก็ชอบมากๆในช่วงนั้นนะฮะสำหรับผมเน้นไปที่การร้องมากกว่า
ครับ
การร้องสไตล์เนี่ยสไตล์ R&B เนี่ยชอบมากๆในช่วงนั้นจริงๆอิทธิพลก็มาจากพี่บอยโกสิยพงษ์นี่แหละ
อ่าครับ
เขาเอามาเสิร์ฟพวกเราก่อนใช่ไหม
ใช่ฮะ
แต่คนฟังว่า R&B นะมันมีหลายแบบนะต้นกำเนิดเนี่ยพี่บอยโกสิยพงษ์เนี่ยแกเอาแบบที่เป็นเขาเรียกอะไรอะต้นฉบับอะเป็น R&B แบบ traditional เราใช้คำนี้ได้ป่ะ
ได้ฮะได้ในเมืองไทยนะ
สมัยก่อนที่ฝรั่งเขาทำ R&B ยุคแรกๆก็จะเป็นดนตรีสดดนตรีเหมือนพี่บอยโกสิยพงษ์ชุดแรกๆอ่ะที่มีเพลงเจ้าหญิงเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเนี่ยก็ฟังมาจากตรงนั้นเลยแล้วก็เลยไปลิงก์กับ
ครับ
R&B ฝรั่งที่เราเคยผ่านหูแต่เราไม่รู้หรอกว่านั่นคือ
อ่าครับ
R&B อ่ะ
อืม
สมัยก่อนแต่พอฟังพี่บอยรู้อ๋อเรารู้ละไอ้นี่ก็คือ R&B ไอ้นั่นก็ใช่ไอ้นี่ก็ใช่ที่เราเคยฟังแล้วก็
อืม ครับ
มาฟังแบบที่ทันสมัยก็ยุคแบบบิยองเซ่อะไรอย่างเงี้ยยุคที่เขาเล่นลูกคอเยอะๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ยุคหลังละ
ผมก็สมัยนั้นดนตรีมันก็เริ่มเป็นทันสมัยขึ้นแล้วก็แถมถ้าข้ามไปฝั่งญี่ปุ่นกับฝรั่งเนี่ยมันก็จะมี
อืม
ดนตรี R&B ที่เริ่มเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาปนมีความทันสมัยอยู่เยอะก็คือก็ได้ละออกมาเป็นไอ้เพลง
อืม ได้รับอิทธิพลออกมาตอนนั้น
ใช่รับอิทธิพลมาเป็นเพลงร้องแบบนั้นในเพลงเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่ามีหลายคนอยากรู้ว่าหมู
โอเค
มูซู มูซูเนี่ยมาจากไหนชื่อวงเหรอ
จริงๆไม่ใช่เลย
อ่า
วันที่ทำหน้าปกอะอัลบั้มเนี้ย Experiment 1อะ
ฮะ
แล้วเพลงเนี้ยน้องก็บอกว่าพี่ปุ้มถามพี่ปุ้มว่าพี่หมูเขายังไม่มีฉายาเลยนะ
อ่าต้องมีต้องมีต้องมีนามสกุลอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
สมมติ คนที่ชื่อกรเขาจะเป็น Synchronize บางคนชื่อมั่มนะน้องชื่อมั่มเขาแต่งเป็นชื่อมัมมี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคนหนึ่งชื่อเอียสจำพี่เอียสได้ไหม
อ่า อ่า เนี่ยจำได้จำได้
พี่เอียสจะเป็น sound engineer และเป็นคนทำเพลงในอัลบั้มนั้นด้วยอยู่คนหนึ่งอยู่เพลงหนึ่ง
เอียนี่เอียนี่มีชื่ออะไรต่อไหมฮะ
พี่เอียสก็เป็น EOS โอ้
อ๋อ ฝรั่งฝรั่งมากฝรั่งมาก
ชื่อเหมือนเทพเลยอ่ะอีโอส
ครับ
พี่ปุ้มเป็นคนตั้งให้
อ่า
ส่วนผมเนี่ยพี่ปุ้มก็แบบหมูก็มูซูแล้วกัน
อ๋อเหรอ
<laughs>
คือพี่ปุ้ม
ไม่มีความหมายอะไร
พูดขึ้นมาเลย
ก็คือพูดขึ้นมาว่ามูซูอะไรอย่างเงี้ยห
อ่า
มูสู้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อนี้นี่คือได้มาจากพี่ปุ้มเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับพี่
โทษทีใส่น้ำมันนิดเดียวครับ
นี่
นิดหน่อยพอเพราะว่าตัวเบคอนเรามันมีน้ำมันอยู่แล้ว
พี่บิ๊กเอาแบบว่าไฟแรงเลยเหรอ
ใช่ครับผมไฟแรง
อ๋อเอาแบบไฟแรงเลยเหรอ
เราเป็นคนไฟแรงฮะ
โอเคยอดเยี่ยมเลยเพื่อน
<laughs> ผมใส่หมดแล้วนะกระเทียมเนี่ยกินได้นะครับ
ฮะ กินได้ครับ
โอเค
อันนี้พี่บิ๊กถามอะไรนะคุณกินกระเทียมไหมใช่ไหม
กินกระเทียมได้ไหม
กินได้เลยครับชอบมากครับ
แหมนึกว่ามันมีที่มามีเรื่องเล่าหรือเปล่าเอาเลยฮะคลุกเลยฮะ
ช่วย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  ปกติถ้าเวลาผมทำเบคอนผมจะแบบว่าย่างไว้ให้น้ำมันมันออก
อืม ครับ อ่า
แต่เราจะรอกันไหวไหมหรือเราต้องแรงเลย
อันนี้น้ำมันออกเยอะมากไม่ได้เพราะว่าข้าวมันจะมันเกินไป
อ๋อเป็นวิธีของครูบิ๊ก
อ่าประมาณนั้น แล้วถ้าไม่ใช่ R&B อ่ะพี่หมูคิดว่ามีสไตล์ไหนที่พี่หมูชอบไหม
แน่นอนครับสไตล์ที่ใกล้เคียง R&B มากๆก็ต้องเป็นอันนี้เลยเรียกพี่ได้
โอ้โห
ไหมไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
จริงนะเนี่ย
แล้วพี่จะให้กินขนม
โอ้โห ลองลูกทุ่งก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็จริงๆไม่พูดเล่นนะจริงๆถ้าไม่ใช่ R&B ก็คงเป็นคิดไม่ออกเหมือนกันครับ
ครับ
จริงๆป๊อปทั่วไปอ่ะแต่ผมก็กำเนิดมาจากร้องเพลงแบบพี่แจ้มาก่อนนะทีแรกพี่แจ้แล้วก็พี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องผ่านการเลียนแบบเสียงพี่ๆพวกนี้มาแล้วก็โหอีกหลายคนก่อนที่จะมาเจอ
อืม ฮะ
R&B แล้ววันนี้เราใส่ซีอิ๊วกันไหมนะฮะ
ใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่หมู
จริงว่าฮะโอ้โหผมมาไม่ทันโหเดินไปดูเต้าหู้
<laughs> ครับ ครับแต่ว่าเวลาเราทำจริงก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาจากตรงเนี้ยฮะมาใส่ในหม้อหุงข้าวครับ
ครับครับครับ
เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ปรุงเพิ่มครับ
ครับผม
เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะจืดเกินไปเพราะว่าเราใส่น้ำด้วยไง
อ๋อ อ๋อใช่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 
ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องปรุงเพิ่มเพลงไหนที่แต่งมาทั้งหมดแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจที่สุดชอบที่สุด
เพลงที่ชอบที่สุดที่จริงก็หนีไม่พ้นเข้ากันไม่ได้กับไม่เคยนะฮะแต่จริงๆแล้วตอบหลายรายการมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะซ้ำเอาเป็นว่าเพลงนอกจากสองเพลงเนี้ยที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็นเพลงอยู่คนเดียว
อืม
ก็เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งมันตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจฉันบอกใครก็ไม่ช่วย
ที่แต่งให้พี่เบิร์ด
อืมอ๋อใช่ใช่
มันเป็นเพลงใช่
ใช่เลยเพลงนี้ก็แบบ
มันเป็นเพลงที่รู้สึกว่าแบบใช่ผมไม่คิดว่าผมจะแต่งแบบนี้ได้ฮะตอนนั้น
ดังมากๆอืมครับโอ้ครับ
แปลกมากเลยอันนั้นสำหรับผม
ฮะพี่หมูนี่จริงๆแล้วตั้งแต่เกิดมาเลยเนี่ยทำไมถึงชอบร้องเพลงครับรู้ตัวเองว่าชอบร้องเพลงเนี่ยตอนไหน
ใช่ครับ ก็คือ
ตั้งแต่เด็กเลยไหมครับหรือว่า
ใช่เห็นแม่ได้ยินแม่ร้อง แม่จะร้องเพลงตอนเด็กแม่ก็เป็นนั่นแหละช่วยอากงขายพวกผลไม้ดองอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาเช้ามืดเนี่ยต้องลุกขึ้นมาทำผลไม้ดองทั้งบ้านเลยนั่งยองๆแล้วก็ทำแต่ว่า
อืม ครับ อ่า โอ้ฮะฮะครับแล้วคุณแม่ก็ร้องเพลงไปด้วย
ใช่มีความ contrast ตรงที่ว่า นั่ง สับนู่นสับนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วฟังเพลงทุกแนวนะฮะตอนนั้นแม่สมัยก่อนคนชอบฟังเพลงมากโดยเฉพาะถ้าไม่เป็นเพลงลูกกรุงลูกทุ่งก็ข้ามไปฝรั่งเลย
ครับ ฮะ อ๋อหมายถึงตัวคุณแม่เองก็ฟังเพลงฝรั่งด้วยนะ
ฟังเพลงฝรั่งฟัง้
โอ
เขาไม่รู้ภาษาหรอกแต่ว่าฟัง
โอ้สุดยอดครับ
คนสมัยก่อนเขารุ่นนั้นชอบฟังมันมาจากการฟังเพลงฝรั่ง
ครับ
ใช่พี่มี Carpenters ม
ใช่ 70 ทั้งหีลายนะอือหือ
มีหลายๆวงแล้วก็ป๊อปก็มีก็จริงๆก็ไล่มาตั้งแต่เพลงฝรั่งยันเพลงป๊อปแล้วก็ยันเพลงลูกทุ่งเลยฟังหมดเลย
ฮะ อืม โอ้โหก็เลยก็พี่หมูก็เลยได้ซึมซับตรงนั้นมา
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาเริ่มร้องจริงจังเล่นกีตาร์ตอนไหนฮะ
ใช่ ตอนได้ฟังพี่โอโอฬารอยาก
เดียวรานโปรเจกต์อะฮะ
ใช่
ต่อแต่นี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจ
โอ้ย
แต่ว่า เล่นกีตาร์เริ่มแรกทุกคนก็คือเริ่มจาก
ครับ
กีตาร์โปร่ง4คอร์ดแบบนี้แหละฟังดีโอฬารก่อนเท่าที่จำภาพนะฮะแล้วก็สนใจมากๆตอนนั้นรู้สึกว่าโหมันสุดยอดมากเลยอะ
อืม ครับ อืมอืม อ่า
จับไม้กวาดมาทำตามอะไรอย่างเงี้ย
เท่เท่ อ่าครับครับ
แต่ท้ายที่สุดก็หลังจากนั้นก็ได้ไปฟังเพลงอีกหลากหลายมากมาย
มีเพลงอะไรอีกฮะที่แต่งให้ศิลปินคนอื่น
มีเพลงอะไรอะเพลงของออฟปองศักดิ์อะ
อ่า
ชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงช้าเหรอครับ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก
จริงป่ะ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน
แล้วมีอีกเพลงหนึ่งเพลงของเอกสุรเชษฐ์
โอ้ ครับ
เมื่อไรนะที่เธอจะกลับมา
จะกลับมา
เมื่อไรนะที่เธอจะกลับมา คอยนับวันเวลาเธอจะให้อภัย
ไอ้ผมนึกว่าเพลงนี้เอกเขาแต่งเองนะเนี่ย
ผมแต่ง
โอ้สุดยอดเลย
เป็นเพลง
คุณแต่งให้ผมสักเพลงหนึ่งนะครับผมเอาแบบนี้นะฮะ <laughs> อย่างเพลงคนถูกทิ้งเนี่ยฮะ
ได้ครับพี่บีครับได้
inspiration มาจากไหนครับ
โอ้โหคนถูกทิ้งเป็นเพลงเดียวที่เป็นเรื่องจริงโดนทิ้ง
อ๋อเป็น
แต่คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้
โอ้โห
เศร้า
<laughs> อิน
เศร้ามากเลย
จึกฮะจึกมาจากเรื่องจริงนี่เอง
เอ อเล่าไงดีอะ
ครับ
ถูกทิ้งจริงๆอ๋อมันมีเหตุการณ์ที่ผมก็แบบว่าฟูมฟายอยู่นะฮะแล้วก็เหมือนแบบ
ครับ
แฟนที่ทิ้งไปแล้วเนี่ยเขาก็ปลอบใจอะเหมือนบอกว่าเฮ้ยเธอจะมาแบบเศร้าอะไรกับเรื่องแบบนี้เรื่องความรักมันไร้สาระนะเรามันอยู่ในวัยที่แบบเราต้องทำมาหากินเราต้อง
ครับ ครับ move on
คือ move on เขาก็สงสารด้วยอะไรด้วยแต่จริงๆเขาอยู่คนอื่นอยู่
อืม อ่า
<laughs> โอเคเราก็ตอบไปแต่ไม่ได้ตอบเขา
<laughs> ครับ
เราตอบใส่เครื่องอัดอะ
อ่า
เครื่องอัดเทปเล็กๆอะเราตอบว่าเอ้ย เรานึกถึงคำเขาแล้วเราก็บอกว่าจะห้ามไม่ให้เราร้องไห้ได้ไงคนถูกทิ้งจะต้องทำไงได้อะมันก็ต้องเศร้ามันก็ต้องร้องไห้
อือหือ
มันก็ต้องจมอยู่กับน้ำตามันก็เลยกลายเป็น้เนื้อเพลง
โอ กลายเป็นเพลงเลย
เป็นเนื้อเพลงคนถูกทิ้งก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ ครับอย่างเพลงทั่วไปอย่างเพลงอื่นๆที่แต่งเนี่ยครับต้องมี inspiration ไหมครับหรือว่าไม่ต้องมีหรือว่า
เพลงอื่นๆ
อืม
เพลงอื่นๆก็มีแบบว่าอย่างเช่นเข้ากันไม่ได้ก็เข้ากันไม่ได้นี่คือเป็นเขาเรียกอะไรวะมัน
อย่างเข้ากันไม่ได้ เฮ้ยนี่คุณเป็นเจ้าพ่อเพลงเศร้าเลยเนี่ย เนอะมีแต่งเพลงที่แบบสมหวังเออสมหวัง
ล่าเริงเหรอ นึกไม่ค่อยออกเลยพี่เข้ากันไม่ได้นี่มันเหมือนแบบเหตุการณ์บังคับก็คือแบบเราต้องส่งงานโดยเร็วแล้วอะ
ครับ อ่า
แล้วเราก็เลยนึกว่าเราอยู่ดีเราแต่งทำนองขึ้นมาแล้วมันก็เป็น
ไฟลนก้นเหรอ
อยากพบอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มาค่อยๆไล่ว่ามันเป็นจินตนาการอะแรงบันดาลใจมันเป็นจินตนาการว่า
ครับ
คนอกหักต้องเป็นยังไงแล้วก็เลยเล่าเรื่องในหัวตัวเองอะ
ครับ อ่า
หนึ่งน่าจะเป็นอย่างนี้สองน่าจะเป็นอย่างนี้สามน่าจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่าครับครับ
เดาเอาแต่เป็นการเดาที่เราอินมาก
อ่าตอนนี้ข้าวเราก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเข้าหม้อนะครับผม
ๆครับผม ได้เลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำท็อปปิ้งครับ
ได้เลยครับ
อ่า โอเคตอนนี้ก็เหลือท็อปปิ้งครับระหว่างที่เรารอข้าวนะครับท็อปปิ้งนี่จริงๆก็อันนี้เป็นวิธีคุณเลยอะก็คือทอดให้กรอบครับ
ฮะ อ่าเมื่อกี้ยังไม่ใช่นะ
อ่าเดี๋ยว ต้องรบกวนพี่หมูช่วยเป็นพ่อครัวแล้วครับตอนนี้
ครับ
เชิญฮะเปิดเตา
เปิดเตาครับเปิดเตา
ไฟแรงหรือไฟอ่อนครับ
แล้วแต่เลยครับพี่ไฟอ่อนเดี๋ยวกลัวมันจะช้าเลย
จัดเลยฮะเต็มที่
<laughs> ได้ครับพี่
ระหว่างรอเราถามอัปเดตปัจจุบันแล้วกันครับ
ได้ครับพี่
ว่า ทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้เห็นก็มีโปรเจกต์ไปร่วมกับทางต้าด้วยจักด้วยไหมครับตอนนี้
ใช่ครับกำลังจะทำเพลงกับพี่ต้าพี่จักแล้วก็อยากจะออกเพลงของตัวเองภายในเดือนหน้าให้ได้ด้วยครับ
ครับ อืม
A few moments later.
ครับและนี่ก็คือเมนูที่วันนี้นะครับออกมาให้พี่หมูตั้งชื่อดีกว่าเรียกว่าอะไรดีฮะ
มีข้าวอบมูซู
ข้าวอบมูซู
หมูอ่ะหมู
เอ้ยเอ้ยใช่เลย
หมู ข้าวอบมูซู
ข้าวอบมูซูคอน
เออใช่มูซูคอนยอดเยี่ยมเดี๋ยวจะเอาเป็นแบบว่าเกี่ยวข้องกับบิ๊กอบมูซูคอนมันจะไปกันใหญ่แล้วนะ
หืม ข้าวอบบิ๊ก
ใช่ใช่
ได้เหมือนกันหมูอ๋อ
ได้
โอเคก็เรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนการชิมแล้วล่ะคุณ
ได้พี่
ครับแนะนำว่าทานข้าวพร้อมกับตัวท็อปปิ้งที่เราเป็นเบคอนทอดด้วยนะครับ
มันต้องสุดยอด
แล้วก็มันต้องมีถั่วด้วยเนี่ยสังเกตดูนะฮะ
ใช่ มันต้องสุดยอดแน่ๆเลย
ไอ้คุณชิมก่อนดิแหม
มันเป็นด้วยกันเลยพี่เรา
ผมมันจะกินก่อนแล้วเนี่ย
ต้องพร้อมกันครับมันต้องไปพร้อมกันครับ
โอเคได้ครับ เชิญเลยฮะ
โอ้โหแต่พริกนี่ผมยังไม่ค่อยกล้านะ
จริงป่ะ
ผมเอาเบคอนเยอะๆนะพี่นะ อันนี้เลยนะได้นะได้นะได้นะ
อืม จัดเลย อ่ะคุณกินก่อนผมเอาพริกก่อน
จัดเลยนะ อืม
นะฮะ
สุดยอด
เอาความจริง
สุดยอด อร่อย
ใช่ไหมครับจืดไปไหม
ไม่เลย
อืม
เพราะมันพอดีกับเบคอนด้วยซึ่งจริงๆแล้วถ้าเบคอนเยอะต่อคำหนึ่งอะเค็มไปด้วยซ้ำ
อืม อ้าว
แต่ทีเนี้ยแล้วแต่คนชอบแล้ว
ครับ
จะใส่เบคอนมากน้อย
อืม
ซึ่งในข้าวมันมีอยู่แล้ว
หรือบางคนอยากกินรสจัดก็น้ำปลาพริกมา
ใช่
ข้างๆเนาะ
ส่วนความกรอบนี่แล้วแต่เนาะแต่เรามีเวลาเท่าที่ได้ด้วยก็คือแต่ข้าวนี้ก็ถือว่ามันโอเคละมันกึ่ง
ใช่ ครับคือตัวข้าวนี่อาจจะ
อืม
นิ่มไปนิดนึง เพราะว่าส่วนตัวผมชอบกินแบบข้าวนิ่มๆนิดนึง
สวยๆหน่อยเป็นเม็ดอ๋อไม่นี่คือพี่ชอบแบบนี้
ชอบแบบนิ่มๆนิดนึงบางคนก็จะชอบกินแบบแข็งๆหน่อยอะไรอย่างนี้
ทีนี้
เฮ้ยต้องพริกด้วยจริงๆเนี่ย
จริงป่ะมันจะเผ็ด
โอ้ยคุณเอาเล็กๆพอเล็กๆ
ขอบคุณครับ ผมว่าก็เลยบอกว่าพริกสดจะใช้ได้เหมือนกันนะ แต่นี่คือพริกแห้งมันก็จะเข้าไปอีกนะ
ก็ หอม
อืม อืมหอม
ผ่านเนาะ
ผ่านครับ
<laughs> ตอนนี้ก็เช่นเคยนะครับเรามาฟังศิลปินของเรานะครับร้องเพลงกันเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะร้องเพลงอะไรนะครับ Cooking Singer Cooking Singer.
ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธออยู่บนโลกใบที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจ อยากจะรับความเป็นไป อยากจะไม่พูดมาอะไร แต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากพูดอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอเดินอยู่บนทางแห่งความจริงแต่ว่าฉันเดินจากทุกสิ่ง สู่ความฝันที่มันแสนไกล โอบกอดเธอคนที่เคยอยู่เคียงกายบอกคำร่ำลาทำทางใจ ว่าเธอคือรักเดียวที่ฉันมี อยากพูดอีกครั้ง อยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง โอ้ ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
สโล
อยากรู้อีกครั้งหนึ่งอยากซึ้ง อีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ อยากรู้อีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งสักนาที จะทำที่ดีกับเธออีกสักครั้ง No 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 ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ ทั้งน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเรา ไปด้วยกัน ไม่ได้ <laughs>
โอ้สุดยอดมากพี่หมูครับ
ครับพี่
ไม่เคยฟังแบบ <coughs> เวอร์ชันไลฟ์แบบนี้เลย
ใช่มันเป็นเวอร์ชั่นที่ ปนกับน้ำลายข้าวกะเพราเมื่อกี้ที่เรา <laughs> คิดไว้
<laughs> สุดยอดจริงครับคือ
ธรรมชาติครับพี่ธรรมชาติ
แหมจริงๆมันเสน่ห์ของมันก็คือว่าพี่หมูนี่แบบมีร้อง improvise มี ad-lib อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ครับพี่
อันเนี้ยหาฟังไม่ได้จริงๆจากที่อื่นหรือใน original อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับพี่บิ๊ก
สุดยอดเลยขอบคุณมากๆเลยครับพี่หมูครับท้ายเนี้ยพี่หมูมีอะไรจะฝากกับแฟนๆของพี่หมูไหมครับ
ก็ ติดตามรายการ ของเราเยอะๆนะครับ
<laughs> ครับผม
พูดเหมือนเดี๋ยวจะมาหลายเทปรายการเรา
<laughs> อยากให้มาเยอะๆเลยฮะ
<laughs> พี่ ก็จริงๆมีงานผมอยู่เรื่อยๆ
<laughs> ครับ
ที่ Facebook หรือว่า IG
ครับ
หรือว่า TikTok เราพูดเป็นแบบนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
อ่า ได้เลยฮะได้เลยครับ
เราไม่ต้องพูดสีดำสีแดงเลย
ได้หมดอันนี้ได้หมดเลย
<laughs> ชื่อเดียวกันหมดก็คือ MU เว้นวรรค MUZU นะครับหรือไม่อีกทีนึงก็
ครับผม
MU _muzu นะครับ ลองหาดู
อ่า
2 ชื่อเนี้ก็จะเจอ
ครับ แล้วก็มีหลายคนถามครับว่ามีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้หรือยังรอกันอยู่เต็มไปหมดเลยฮะเนี่ย
<coughs> จริงๆทำเพลงไว้เยอะมากแล้วก็กะไว้ครับจะออกถ้าทันก็จะออกที่มีนาคมเนี่ยครับ
ครับ
ออกสัก2เพลงเลยก็ได้
มีนาเลยเร็วๆนี้แล้วนะครับโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับพี่
รอเลยครับรอฟังเลยครับพี่หมูครับสุดท้ายนี้นะครับต้องฝากนะครับรายการ
ใช่ครับพี่
Cooking Singer นะครับกลับมาพบกับพวกเราได้นะครับแล้วก็มาลุ้นดูนะครับว่าศิลปินท่านต่อไปจะเป็นใครนะครับแล้วก็มาฟังเพลงเพราะๆนะครับจากพี่ๆศิลปินทั้งหลายนะครับอย่าลืมนะครับพบกับเราได้นะครับทุกวันที่1และวันที่16ของเดือนนะครับพลาดหวังผิดหวังเหมือนเดิมนะครับจากอะไรก็ตามมาดูรายการเรานะครับผมท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณพี่หมูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณพี่บิ๊กครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม
Cooking Singer Cooking Singer Cooking Singer.